สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ก็นะคะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะออเดอร์นะคะ จากคุณแม่พรีมนะคะ ท่านได้เมตตานะคะ เป็น คะแนนนะคะให้นะคะพลายลีโอนะคะ เป็นสะพานบุญนะคะ เอานะคะมาให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พรีมนะคะ มากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ เป็นคะแนนนะคะหญ้านะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็นะคะนี่นะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ นี่นะคะ นี่อีกนะคะ ก็เยอะนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ก็นะคะก็ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ทานนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็นี่อยู่นะคะ ก็อยู่กองหนึ่งนะคะ ตัวน้อยนะคะ ก็วิ่งตามนะคะ หมาน้อยก็วิ่งตามนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ยังมีอีกนะคะหนึ่งใสนะคะ หนึ่งรถไซนะคะอีกนะคะ ไม่ใช่มีแค่นั้นนะคะ นี่ก็นะคะอุ้ยนะคะ หมาก็วิ่งตามกันใหญ่เลยนะคะ วิ่งตามนะคะ วิ่งตามใหญ่เลยนะคะ ไปไหนก็ตามไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อีกนะคะ อีกรถใสหนึ่งนะคะ เต็มบึ้บเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เจ้าตามสามตัวนะคะ ไปไหนก็วิ่งไปด้วยนะคะ ไปไหนก็วิ่งตามไปด้วยนะคะ โอ้โห ดูสิ กลัวนะคะ กลัวจะแย่งนะคะโกยนะคะ ไปใหญ่เลยนะคะ โกยนะคะ ไปเป็นนะคะ ตั้งตั้งเลยนะคะ ตอนนี้ก็แดดสองน้อนะคะ เป็นหญ้านะคะ ของคุณแม่พรีมนะคะ ออเดอร์นะคะ จากคุณแม่พรีมนะคะ นี่นะคะ เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ได้กินนะคะ สองวันสามวันอยู่นะคะ โอ้โหโอ้โหหยอกกันนะคะ ดูสิคะ สองตัวหยอกกันนะคะหยอกกันใหญ่เลยนะคะ เจ้าเสือเจ้าสิงนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ก็เจ้าหมูตุนนะคะ หมูตุนนะคะ เล่นด้วยกันนะคะ ก็มีสามตัวด้วยกันนะคะ ตัวลายนะคะ เหมือนเสือเลยนะคะ เอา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  เอาเอาหยอกกันนะคะหยอกกันเล่นนะคะ นี่นะคะ ก็ทรัพย์มงคลก็ได้ทานแล้ว โอ้โห ทานอย่างสบายเลยนะคะ เอาก้นนะคะ ไปพิงนะคะ กับต้นไม้เลยนะคะ อย่างสบายใจเฉิบเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็นะคะน้องทรัพย์มงคลก็ไม่เคยได้ทานหญ้าเนาะ ก็วันนี้นะคะ น้องทรัพย์ยายก็อิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะคะ อิ่มอกอิ่มใจนะคะที่นะคะคุณแม่พรีมนะคะ ท่านได้เมตตานะคะออเดอร์นะคะ มาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็อิ่มท้องนะคะ เจ้าของก็อิ่มใจนะคะ มากๆเลยนะคะ หญ้าสวยมากเลยนะคะหญ้าสวยงามมากเลยนะคะ เห็นนะคะเห็นบินนะคะฝ่ายลีโอเอามาให้นะคะใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จก็นะคะ สามร้อยนะคะสามร้อยห้าสิบสามร้อยเท่าไหร่เนาะนะคะลีโอ สามร้อยห้าสิบคะแนนนะคะสามร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ ก็หนักมากนะคะพายลีโอก็บรรทุกได้มานะคะไม่เยอะนะคะก็เป็นรถนะคะปิกอัพนะคะ ก็นะคะจะเป็นนะคะจำนวนนะคะสามร้อยนะคะห้าสิบคะแนนหรือเปล่าเนาะนะคะ อร่อยนะคะอร่อยมากเลยนะคะทรัพย์มงคล ก็นะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะก็นะคะห่างไกลนะคะจากนะคะ หมู่บ้านนะคะที่มีช้างนะคะเยอะๆนะคะแต่นะคะสำหรับนะคะหมู่บ้านนะคะของนะคะที่น้องทรัพย์มงคลนี่อยู่นะคะที่อำเภอปราสาทนะคะ ตำบลตำบลโชคนาสามนะคะ อำเภอปราสาทนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะบ้านมะเมียงนะคะก็นะคะมีนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะอยู่เชือกเดียวนะคะ อยู่เชือกเดียวนะคะห่างไกลนะคะจากเพื่อนๆนะคะมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะท่านใดเข้ามาเร็วนะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดติดตามนะคะช่องเล็กๆนะคะตาอวยนะคะทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้ครอบครัวนะคะของน้องทรัพย์มงคลได้นะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า อร่อยนะคะได้ทานอย่างอร่อยนะคะจะทานนะคะจะหักนะคะหญ้ายอดนะคะยอดทานก่อนนะคะ แล้วก็นะคะจะหักนะคะจะกินเก็บนะคะเก็บก้านนะคะ กินก้านทานนะคะตอนสุดท้ายนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะทรัพย์มงคลก็ยิ่งนะคะจะโตขึ้นโตขึ้นนะคะ ถึงนะคะถึงจะนะคะหายากหาอะไรยากแค่ไหนนะคะก็จะต้องหาอย่างอื่นนะคะมาให้น้องทรัพย์มงคลได้ทานนะคะเป็นนะคะต้นไม้นะคะต้นไม้ที่น้องนะคะทานนะคะ ก็นะคะจะตัดมาให้นะคะเป็นอ้อยนะคะ ก็มีอ้อยนะคะให้นะคะ เขานะคะได้ทานด้วยนะคะ ทางอร่อยอร่อยเลยนะคะทรัพย์มงคล ตกใจอะไรเนาะตกใจอะไรนะ นี่ก็นะคะเป็นบ้านนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะแต่ก็นะคะ ยังขาดที่นะคะแขนงนะคะไปใช้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะต่อๆนะคะ เพื่อปราดความมองเห็นนะคะช่องเล็กๆนะคะ ของตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆด้วยนะคะ อร่อยจังเลยนะคะ ทานอย่างสบายเลยนะคะ ก็ดากนะคะ ดากไปพิงนะคะกับต้นไม้เลยนะคะ ดากทรัพย์มงคลนะคะ พิงกับต้นไม้เลยนะคะ อร่อยอร่อยแล้วก็ เยย่านะคะโอ้นะคะใสลูกใสหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ให้น้องได้ทานไปแล้วนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ จะนะคะใส่ให้น้องทานนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะสามตัวนี้ก็วิ่งนะคะ วิ่งไปวิ่งมานะคะสนนะคะ หยอกกันนะคะหยอกกันนะคะน่ารักนะคะ น่ารักทั้งสามตัวเลยนะคะ ก็นะคะ <coughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พรีมนะคะ มากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ได้ดังใจปรารถนานะคะ ที่ท่านนะคะบุญนะคะที่ท่านนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้นะคะ เท่าไหร่นะคะ ก็ส่งกลับคืนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กลับคืนนะคะ สู่ครอบครัวนะคะ ของคุณแม่พรีมนะคะ เป็นหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ